ถ้าถอดกายทิพย์ไปหาพระพุทธเจ้าที่จักรวาลอื่น แล้วไปฟังเทศน์ได้ไหมครับ ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยอ่ะ คือแต่ละมิติเนี่ยตอนที่เราไปเนี่ย เราจะไม่รู้เลยนะว่ามันไปทางไหน <laughs> ไปยังไงอย่างเงี้ยนะจะไม่รู้นะจะไม่รู้นะ ไปยังไงไปตรงไหนได้อย่างเงี้ย คือจักรวาลมันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะมันไม่ใช่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ได้นะ คืออย่างประวัติของพระโมคคัลลานะเนี่ยก็ไม่ได้เขียนไว้นะ ก็ท่านก็ไปมาเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าท่านไปเจอพระพุทธเจ้าอีกมิติหนึ่งจริงหรือเปล่าเงี้ยนะ คือ มันก็เหมือน จะว่ายังไงดีอธิบายยังไงดี มันก็เหมือนโลกเราเนี่ยแหละ <laughs> เรานั่งอยู่เฉยๆเงี้ยเรานั่งอยู่เชียงใหม่เงี้ย เราจะไปเที่ยว ไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นโดยที่ไม่มีแผนที่ ไม่มีเครื่องบินอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงใช่ไหมมันก็เสี่ยงที่จะไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่า เมื่อผ่านด่านแต่ละด่านแต่ละประเทศเข้าไปมันจะเจออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่รู้นะมันจะไม่รู้ แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ได้เปรียบนะพระอรหันต์ท่านแค่มองไปไงท่านก็รู้แล้วว่าเป็นอะไร <laughs> ว่าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นคนที่สำเร็จฌานสี่ทั่วไปเนี่ย จะข้ามมิติไปแบบนั้นเนี่ยยากยากมากๆเลยนะไม่ได้นะ ต้องระดับพระอรหันต์เท่านั้น ผมก็ มันก็ไปได้ไม่ไกลนะไปได้ไม่ไกลเท่าที่ดูเนี่ยไปได้ไม่ไกล <laughs> ถ้าถอดไกลที่ไปนะไปได้ไม่ไกลนะถ้าจะเอาไกลกว่านั้นเนี่ยมันต้องใช้ยานนะ ต้องใช้ยานไม่ใช่ยานอวกาศนะก็คือ ยานอย่างรู้เนี่ยแหละ ถึงจะรู้ได้นะแต่มันก็ควบคุมไม่ได้นะควบคุมไม่ได้ว่าเราจะไปดูตรงไหนเงี้ยแล้วแต่ว่ามันจะฉายขึ้นมา โอ้เงื่อนไขมันเยอะ <laughs> ถ้าพอถึงแล้วแบบมันมีขีดจำกัดไงมันมีขีดจำกัดที่เราจะไปดูแต่ละที่อ่ะ มันไม่ได้ว่าจะอิสระไง ต้องสำเร็จอรหันต์เท่านั้นนะถึงจะไปดูได้แบบอิสระเงี้ย ถ้าอย่างอื่นนะหมดสิทธิ์นะ อย่างผมก็ ไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้น <laughs> ช่องไหน <coughs> ไม่มีพูดถึงเรื่องฤทธิ์ มีช่องนี้แหละที่ออกมาบอก ตั้งแต่นั้นเลยตามดูตลอดก็ใช่นะก็ใช่นะ ถ้าคนที่ทำไม่ได้เข้าไม่ถึงไม่สำเร็จฌานยังไงก็อธิบายแบบผมไม่ได้นะ <laughs> ก็เอาตำรามาเทียบทั้งนั้นน่ะ ท้าให้เลยนะ <laughs> ก็คือผมก็เลยไม่เหมือนคนอื่นไงผมออกมาสอนทำตั้งแต่สำเร็จฌานสองอ่ะ ตั้งแต่ปีไหนแล้วอ่ะ6 ปีแล้วมั้ง ทำคลิปมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะ <laughs> ก็เป็นประสบการณ์นะ ผมได้อะไรมาผมก็มาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเลย มันก็มีรายละเอียดไงแต่ถ้าสำเร็จแล้วแล้วก็ไปย้อนหลังเนี่ยมันจะไม่ละเอียดไงมันก็จะลืมไงว่าสภาวะตอนนั้นเป็นยังไงเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมีความแตกต่างจากคนอื่นนะ